พี่น้องคุณนะ <ś les> คุณเป็นขุนโคกคุณก็ณอ่อาก็เคยเห็นลาเล่นน้ำนี่ข้อได้แต่ปวถอยพี่น้องเอ้ยดินแตงเหือบเมื่อคุณเกียดก็เข้าไปอยูแล้วอ่ะไปเร่งๆๆดิ ่วงเดือนซีเดือน,นเมษาบวกกับอากาศพ้อนข้อได้๋ยวจะโบถอยบาดนี้ซูมน่ำขอซูมน่ำกับชียู่ได้ประมาณสามมื้นอนี่แหละแห่งยิกงทาคนาตกอ๋อกำลังไหลขอ เห็นว่าอันนี้ม่นกับพระเจ้าตัดทิ่มเลยต่อมานี่เป็นต่อยเห็นเป็นต่อยยังนี่นี่ยังไม่ได้ตาเถอะเพราะว่าสุปนี้นี่แม่นเอาเอาในมันาปลูกแต่มันไม,ม่ได้ผลเนาะมันเป็นขึ้นมาที่นักกาเหี่ยวเฉยเลยเนยบ่ยาวบ่หยังนะก็เลย,นะเยว่าได้ตัดหญ้าแล้วก็จักตัดหญ้าตัดทิ่มซะจงไว้จงไว้กับบุกเกิดอย่างนี้ ัท็ทิมเนี่ยจะเอาล้ำม,มันมาเก็บใส่แบบนี้เลยพัก,บา,กบางคนพักหนาเนี่เด็กบางคนก็เอิ้นพักมันเป็นหนาบีเอียนมันเป็นหนาบีเอียนนี่เด็กบอกมันเกิดเต็มเลยเนี่ยเพราะว่า,หน,า,มมนาหน้ามันขาดน้ำ นีสิจักเอาจักต้นหญ้ามาตัดออกกับสีโบ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัดสมนันนานี่ออกเพื่อสีโบ้แย่งอาหารกับขันโม่งนาะงดูดน้ามของมือนีดนึ่งแห้งแล้งกระด้อพี่น้องเลยใส่แจักดูดอ่อดินดินจะแตกเพิ่มไว้ทีนี้แห้งแร่งพี่น้องเลยออกมาแดดข้อน นี่ข้าพเจ้าใช้จักตัดเนาะจักตัดหญ้าเพราะว่าน้ำมันแห้งดวนแล้วมันนีน่หญ้าขึ้นมนีพักปีเอียนหญ้าขึ้นก็เลยเอาจักมาตัดมือนี่หลังจากจักตัดแล้วก็จักมาดูดน้ำดีแต่มันมีหนองซกักใกล้ๆนี่น ขบงนี่ถูกขบ้บงแก้วนี่ขั้นบ่นมีน้ำนี่โอ้บ่ได้พี่น้องเลยเป็นแบบหายนะข้างใหญ่บ้านเมืองของแหงแล้งกระดอกมันฝนบบตกหลายเดือนแล้วบวกกับอากาศฮ้อนนละมีน้ำแป๊บเดียวก็แหงเลยสูบน้ำเข้ามานี่ก็แหงแป๊บเดียวเอรสูดซ้นไปพี่น้องเลยบสูบบุ้หูอี้รกะ Cúc đuôi นี่ก็ตัดลแล้วละพี่น้องตัดหญ้าแล้วละโอ้แหล่ห่อน,นีดิตัดทั้งเบิดนี่ตัดทังหญ้าตัดทังเงินก่อพักบวงนะำตัวเที่ยวในวันในปลูกสีซับใหม่เอาต้นมาปลูกใหม่บ่อในใส่ละตรงนี้วันสามแถวนี่โอ้ เอยเตือพี่น้องไงนี่ก็เป็นการตัดญหญ้าแล้วเอาน้ำเข่าเนาะดูน้ำเข่าเื่อยพี่น้องไงคลิปหน้าเนาะสีไทยพี่น้องเบิร์หลังจากเอาตัดหญา้าเอาน้ำเข่าได้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์แล้วพังบ่งเอาสีงามสีเขียวขึ้นบ่เนาะสีแปลกตาบา่หรือสีาคือคเกา่าเดี๋ยวรอเบิรงติดตามเบิรงคลิปหน้าเนาะ จากดูดน้ำใส่ค่ะกระซิวดีใจมก็ะลายเลยกระซิวที่ข้างอยู่ในบวกในหนองนี้เลยเาาอาซะเอาบวกดีใจเลยแตกระเซียว นี่ก็คือขุดคลองเหรอพี่นอ้องเอ้ยขุดคลองนี่ให้น้องทรายมาขุดซอยนีย่สองคนบ้านนี่ขุดผู้เดียวฉันมือพงป่วยเดี๋ยวได้ให้น้องทรายมาขุดซอยซะเอาน้ำเข้าทางนี้เหรอทางเก่าน,น้ำมันบวถึกมันก็เลยแห้งแล้งผักบงเหรอนี่ด้อ จะาพาไปเบ่งของสำหรับประทานนี่เป็นของของสำหรับประทานที่ดูดเอาเงินเขามาจริงๆแล้วน้ำมันก็มาแต่วา่าเจ้ากักเอาอยู่ส่วนส่วนมังมี่เนาะมังมี่จีนทางเทิงคุณเจ้าปลูกมังมี่ก็สิลัตอ่ะที่คุณ ซึ่ง uh, mm hmm. บนเกา่าหันยี่บนาหันมันก็เจาะสูงเพราะน้ำมันมาเข่า้าน้ำมันร่นคลองุ่นมันก็เข่าซึ่งมันก็นเลยแห่งแรง mm hmm. อย่างที่พี่น้องเห็นวันนี้สีเจาะใหม่พี่น้อง,จ,ง,องจ้างก็เจาะเจาะใหม่ก็สีเจาะเออสีขุดขุดอ่าขุดคลองนี่แล้วก็ใส่ทอ่อแล้วก็ลาดเขานี่ เพื่อให้มันได้น้ำพี่น้องเลยโอ้บาไหวเห็นพังบ้งแก้วแล้วอีตนน้ำท่ออีต่นเจ้าของเขาจะตั้งใจเห็ดปักคักัดแห่งแรกน้ำมันมีดินแตกเหือบพี่น้องเลยเนาะเห็นแต่ก็สู้ไปน้ำกันนี่แหละะสู่ร้องบึ้งนาะจัจกตั้งนเพราะว่าเป็นขั้งแรกเลยที่ข้าพเจ้ามาเห็ดสวนกเนกษตรก็ลองพิดลอง์ถือบึง้ง อันนี้ก็แม่น้องสายขุดมาหอดพีละเปลี่ยนห้อนพี่น้องไงทั้ทงขุดคลองน้ำทั้งดูดน้ำใส่ตำซาขุดคลองแล้วเนาะมาร้อมนี้ใกล้ๆสีแหลีล่ะคละองกันเ้เอา้าบุ๊คบุ๊เรียบข้ามานี่เรียบข้ามานี่นนนนนนน เสียลงดีเลยมันี่โอ้ลำบากไปได้หนอยมันมนี่เลียมเลีใยมทำไมขับนี่เลยขอ,อนี้มนันนี่โอใจซอยแล้วพี่น้องเนะี่ยลองสู่ไปจากตั้งเนาะการเกษตร,รม,นมันรมได้ง่ายดังที่เขาขึ้ไว้มีอุปสรรค พายอุปสรรคก็ได้ครับต้องอดทนนะูุมันอดทนเนี่ยมากไกลๆอย่างไรเต้นดวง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 เดียเ่ยเด็กป่ามันเล่นน้ำที่น้องคุณนะเ่ย <c oughs> มัน,นตื่นเต้นมันเห็นน้ำไหล ซิวคุณเป็นหุ้นโคกคุณก็เนี่ยอ,อาก็เคยเห็นปลาเล่นน้ำนะี่มันก็ว่ามันมวนแล้วนี่ได้เล่นน้ำนะอืมประซิวอยู่น้ำหกงงแก้วฮะคุณนะคุณนะเป็นกำเลยนะพี่น้องคุณนะแมนเมาดเลยเนี่ หลังจากน้ำคอนนะน้ำคอนละมือเศร้านี่ก็เอาไปเฮ็ดโมกงอแล้วได้มอหนึ่งนะเดี๋ยวมาออกบำบิดกระเ,ะเล่นเองน้ำเขา่ามือน,นี้ดูดน้ำเขา่ามันปลาซิวมันดีใจได้น้ำพากันสลองเต้นดงๆงๆเนี่ย ให้หนงกินว่ะปลาซิวนี่นนนก้อยเนาะต้องเผื่อมาสกเล็กก้อยสกเล็กปลาซิวนี่นะก็ออกหัวเด็ดหัวออกคนแส่ขบขั่วเพชรคงน้่นปลาแดกทังวดเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าอ่นบุมากกินดิบสำหรับคนก็สำหรับคนที่มากกินดิบเนะาะก็ปลาซิวนี่ มาออเอาเลยนะสีไฮลาเด้อยีย่นอ้อง,องเขา,เวาบวงแก้วขเขาเนี่ยสวนมัก้วงแก้วเขานี่เต็มเลยเนี่นะคระับปลาซิวนะถ้าอยากกินก้อยปลาซิวนะอ่ะติดกำๆเลยนะยี่น้องของคุณนะเอะมามาหลายแหง้งทุ่นเต้นขึ้นเราฟังทุ่นเต้นขึ้นโคกทุ่น คลิปนี้ก็สิขอโตรลาไปก่อนเนาะพี่น้องอย่าลืมติดตามคลิปหน้าเนาะถ้าถึกใจวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยโอเคพบกันม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย